เรื่องราวดีๆในเมืองสตูลนะครับวันนี้ก็คือปากบารา street art ครับ ก็สวัสดีกันที่ท่าเทียบเรือปากบารานะครับวันนี้พามาเร่ภาพวาดสวยๆนั่นก็คือปากบารา street art ครับ โครงการดีๆนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูลอบจ.จังหวัดสตูล มหาวิทยาลัยศิลปากร
ด้วยนะครับ
ศิลปินอิสระจากจังหวัดกระบี่
เกียรติบัตรครับ
รวม 50ว่าชีวิตนะครับมารวมมือรวมแรงสร้างสรรค์
สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมศูนย์สร้างสรรค์เล่าจังหวัดทั่วประเทศนะคะซึ่งโครงการนี้มีแค่6จังหวัดทั่วประเทศนั่นก็คือในพื้นที่เขตเป็น
ผลงานที่เรียกว่า street art ครับ ประชาสัมพันธ์จังหวัดของเรานะครับสตูลเรากำลัง บรรเลงศิลปะอย่างงดงามนะครับ ท่านโนตมาลีเซนก็รวมวาดรูปด้วยนะครับ
เรื่องราววิถีชีวิตเรื่องของวัฒนธรรม
ท่านผู้ว่าจะเดินชมภาพทั่วไปนะครับ
จะเป็นกิจกรรมที่ได้สอนนะคะ ศิลปินเนี่ยได้สอนน้องๆนะคะเติบโตน้องๆได้เรียนรู้แล้วเนี่ยเขาก็สรรสร้างงานเนี่ยลงมาใน
เรียนเชิญคนวาดด้วยนะครับอาจารย์จอสครับ
และก็ผู้ที่มีส่วนร่วมในสร้างสรรค์ศิลปะครั้งนี้มากเลยนะครับก็คือกลุ่มนักเรียนโรงเรียนสตูลวิทยาครับ ที่ท่าเรือปากบารานี้นะครับภาพวาดทั้งหมดรวมแล้ว19ภาพครับ ถ้าท่าเรือปากบารานะครับภาพที่คาดไม่ได้ก็คือภาพตกปลาครับ
แล้วก็ไปหากาแฟน้ำชากินในตลาดสำเพ็งอีกอำเภอละงู
นี่ศิลปินก็ยังวาดกันอยู่เลยนะครับ
คณะอะไรเนี่ย
ก็เป็นทีมปะการังครับในท้องทะเล
ทำไมปะการังมันสวยขนาดนี้
ก็พยายามที่จะ อะไรที่มัน
ถ้าเหมือนสไตล์เดียว
นี่คือปรากฏการณ์ไม้แห่งความงาม street art ปากบาราหรือว่าสตูล street art ครับ